จะใส่สีขาวแล้วก็จะไม่ก็ใส่พวกลายแบบปริ้นปริ้นนะคะ
สีเบจสีขาวสีดำเพราะว่าเข้ากับทุกชุดได้ง่าย
เป็นรางวัลที่มอบให้กับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะฮะที่แต่งกายดีเด่นนะฮะแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะแล้วก็คัดเลือกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าท่านนะฮะจนเหลือ เจ็ดสิบสอง ท่านสุดท้าย ส่งให้คณะกรรมการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกูรูแฟชั่นนะคะเซเลบริตี้ต่างๆ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะฮะก็ให้คะแนนกันมาจนเหลือ ยี่สิบ ท่านสุดท้ายนะฮะที่มาเห็นกันในวันนี้ครับ
การที่เราได้เป็นตัวเอง การที่เราได้ express ความชอบส่วนตัวผ่านการแต่งหน้ารวมถึงกับการแต่งตัวที่บางครั้งมันจะดูว่าเฮ้ยเธอใส่อะไรมาแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเรารักในการเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆนะฮะขอบคุณแบบว่าขอบคุณจากใจเลยครับก็ขอน้อมรับรางวัลนี้ไว้เป็นเกียรติอย่างมากครับ
ขอบคุณนะคะที่มอบรางวัลให้รางวัลนี้นะคะก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เพราะว่าทุกคนที่นี่ก็เป็นคนที่ดูดีมีสไตล์นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหลายๆคนในนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจของตือเหมือนกัน
เวลาที่เราออกงานแล้วเนี่ยต้องมีความมั่นใจสำคัญที่สุด มั่นใจถูกกาลเทศะเนี่ยมันจะทำให้เราแบบออกงานแล้วแบบมันมีความโดดเด่นกับตัวเราเอง
เพราะคนเราถ้าถ้าดูดีเราตัวเราเองเราก็มั่นใจแล้วสมมติเราไปงานเราก็เป็นการให้เกียรติคนจัดงานค่ะ
ก็จะได้ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองที่จะกล้าออกมาให้ใครๆเห็นว่าตัวตนของเราเนี่ยเป็นยังไง
ช่วงนี้ครับกับ Celeb ที วี The Journey of Celebrity นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณสงกรานต์และคุณแอปทักษอรเตชะณรงค์นะครับเราพูดถึงความรักกันมาพอสมควรแล้วครับผมคิดว่าคงต้องพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ทั้งสองคนทำมันอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือโบนันซ่าเขาใหญ่และอื่นๆอีกมากมายมากมายขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามฟังกันเยอะจริงๆครับ
การครับอาจจะเริ่มของการก่อนว่าตอนนี้ทำโปรเจกต์อะไรอยู่บ้างครับ
ก็คือตอนนี้เลยก็คือต่อยอดจากโบนันซ่าเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นบ้านพักตากอากาศ
ครับ ครับ
ที่นั่นก็มีโครงการชื่อโมเมนโตเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ
แล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งเป็นคอนโดเป็นปาโก้คอนโดที่เรามาบริหารจัดการเป็นโรงแรมและมี return ให้ด้วย
อ๋อ
ในระหว่างที่ลูกค้าไม่ได้เข้ามาพักเราก็จะเอาไปบริหารเป็นโรงแรมแล้วก็มี return ส่งให้
ครับ อืม ครับ
ทุกสามเดือนใช่ครับแล้วก็มี
อืม
ทาวน์โฮมเล็กๆในกรุงเทพอยู่ตรงแจ้งวัฒนะครับ
ครับ อยู่แถวไหนฮะอ๋อ
อยู่ติดกับศูนย์ราชการ
ครับ
ตอนนี้ก็ก่อสร้างอยู่คาดว่า complete ก็อีกประมาณ สี่ห้า เดือนครับ
ทั้งหมดนี่คือดูแลเป็นหลักเลย
อืม
ก็ดูแลครับแต่แต่โชคดีก็มีทีมงานหลายคนมาช่วยด้วย
ครับ
แล้วก็มีทีมงานที่เคยอยู่คุณพ่อมาช่วยด้วยแล้วก็ได้คุณพ่อครับมาช่วยด้วย
ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อคุณพ่อแอปเป็น
ใช่ คุณพ่อเป็นสถาปนิก
สถาปนิกด้วย
ใช่
อืม
ครับ อ่ะแล้วถ้าพูดถึงเขาใหญ่ก่อน ทั้งโมเมนโตและพราโก้เนี่ยถ้าจะถามถึงจุดเด่นที่แบบดีไซน์หรืออะไรที่แตกต่างกับคนอื่นในเขาใหญ่
ในเรื่องของดีไซน์ใช่ไหมครับเอ่อถ้าโมเมนโตก็เป็นบ้านสไตล์
ครับ
contemp เลยครับ มันเป็นโครงการที่เป็นโครงการลูกของโบนันซ่า
ครับ
ก็คือยังสามารถใช้ Facility ต่างๆของโบนันซ่าได้
อ๋อ
อืม
ที่นู่นเรามีสนามกอล์ฟ มีสวนสัตว์
ครับ
มีโรงแรม แล้วก็สนามแข่งรถตอนสิ้นปีแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะครับ
อืม ครับ
คือ
อ่า
มาแล้วไม่เหงาครับ
คืออันนี้น่าจะเป็นผมว่าเป็นจุดเด่นสุดถ้าอยู่ในโมเมนโตหรือพาโก้อย่างนั้นไหมฮะ
ครับ ก็น่าจะครับก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆคือบางทีเวลาเราซื้อ
ครับ
property ชิ้นหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแค่ตัว property แต่ดูว่า
อืม
มันมีอะไร offer บ้างสำหรับ property ตัวนั้นนะครับใช่
ครับ
อืมฮึ
ครับ
สำหรับแอปบ้างเป็นเรื่องยากไหมรู้สึกว่าไกลตัวไหมที่อยู่ดีๆวันหนึ่งจากวงการบันเทิงอะเรากลายมาเป็นนักธุรกิจนักพัฒนาหรือต้องลงมาทำงานแบบนี้ตอนนั้น
คือแอฟก็ไม่ได้แบบรับผิดชอบอะไรแบบ
ครับ
ไม่ไม่ได้ถึงกับเป็นนักธุรกิจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้ทุกด้านในในโลกของอสังหา
ครับ
ก็แค่มุม marketing ของแอฟกับในแง่มุมของดีไซน์เพราะว่าที่บ้านก็เป็นบริษัทสถาปนิกอยู่แล้วก็คอยประสานงานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตามที่คุณพ่อออกแบบอะไรอย่าง
อืม อืม
อืม
เงี้ยค่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างคุ้นเคยแต่ถ้าไปเรื่องของงานขายงานอะไรแอฟก็จะไม่ไม่ไม่เข้าไปยุ่ง
ครับ
และเป็นไงบ้างสำหรับศรีภรรยาที่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Developer ด้วย
ช่วยเยอะครับ ช่วยเยอะมากคือ คือเขาก็เรียนแบบมีมีพื้นฐานทางด้าน Marketing ก็คือ Business Marketing มันก็สำคัญเหมือนกันใช่โดยเฉพาะในโลกสมัยนี้ครับ
อืม ครับ
ก็ก็คือก็มาทำร่วมจอยกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ทะเลาะกันบ่อยมาก
เนี่ยกำลังจะถามเลยอ่ะเพราะมันต้องมีแน่ๆเลยเพราะมันใกล้กันมาก
จริงเหรอ
ใช่ทะเลาะกัน
เออ
ครับ
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> เลยไม่มีลูก <laughs> ตอนนั้น
นี่ที่บอกว่ามีทะเลาะหรือเถียงกันทุกวันเช่น
เช่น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 อ่ะอันไหนที่เล่าได้
มันก็เกิดขึ้นได้ทุกเรื่องอะค่ะ
ดีไซน์ฉันชอบสีนี้เธอชอบสีนั้นหรือ
อ๋อไม่อะค่ะดีไซน์ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าบางทีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของเราจะทำ
ครับ
marketing หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าความผิดพลาดในการสื่อสารอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
สำหรับหลายๆคนคู่นี้อาจจะพูดว่าผ่านไปแล้วกับความคิดที่ว่าดารามักจะเป็นของเล่นของไฮโซ ย้อนกลับมาสำหรับหลายๆคนคู่นี้อาจจะพูดว่าผ่านไปแล้วกับความคิดที่ว่า ดารา มักจะเป็นของเล่นของไฮโซ ในฐานะที่เราต้องเคยผ่านจุดนั้นหรือความรู้สึกหรือสายตาแบบนั้นมาก่อน
จริงๆไม่ได้จำกัดอยู่ ที่อาชีพของการเป็นดาราเอาว่าผู้หญิงที่แบบดูดูน่าดึงดูดมีเสน่ห์ไม่ว่าจะสวยเซ็กซี่น่ารักหรืออะไรก็มักจะถูกมองเป็นของเล่นของผู้ชาย อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายก็มักจะเล็ง
อืม
target ไปที่กลุ่มคนเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะเตือนว่ามันไม่ใช่เสมอไปนะคะสมัยนี้
<laughs>
<laughs> บางทีแล้วหนุ่มๆอาจจะเป็นตกเป็น ของเล่นของสาวๆก็ได้เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องต้องให้เกียรติผู้หญิงต้องอย่าไปเอาเปรียบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเองเราก็ต้องวางตัวอีกแบบนึงให้เรามีคุณค่าเราคนก็จะไม่กล้าเล่นกับเรา
ของเล่น อืม เออจริงอันนี้อันนี้เป็นบทสรุปที่สำคัญมากนะคือการวางตัวให้มีคุณค่า
ครับ
พยายามจูนกันมาตั้งแต่แรกนึกออกไหมครับตอนช่วงปีสองปีแรกทนไม่ไหวเหมือนกันครับเพราะว่า background แบบแตกต่างกันมากแต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม ครับ ครับ
นาน <laughs>
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับคุณแอฟและคุณสงกรานต์นะครับผมว่าเป็นตัวแทนของคู่รักที่ประสบความสำเร็จและก็เราเห็นตลอดคือความพึ่งพาซึ่งกันและกันเติมเต็มซึ่งกันและกันเลยอยากให้คุณแอฟกับคุณการช่วยปิดรายการให้เราโดยการให้กำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าทำอย่างไรอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ทั้งคู่สามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้
โดยส่วนตัวนะคะก็
ครับ
ยังไม่กล้าแนะนำคนอื่นมากค่ะเพราะว่า แอฟก็รู้สึกว่าเราก็แต่งงานกันมาก็ก็สองปีกว่ามันจริงๆเราก็ยังไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งซึ่งเรามั่นใจว่าว่ามันทำให้เรามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ อืม
แล้วเราต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนตลอดเวลาทั้งเราและเขาและยิ่งสองคนมาเจอกันแล้วก็
ครับ
สถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดตอนเราเป็นแฟนเราก็
ครับ
treat กันอย่างหนึ่งซึ่งมันมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด
อืม
ตอนเราเพิ่งแต่งงานมันก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ท้องแล้วกำลังจะมีลูกเราก็จะเปลี่ยน
ครับ ครับ
ไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวซึ่งกันและกันต้องยอมรับฟังแล้วก็พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันจะได้อยู่อย่างมีความสุขไม่ไม่ได้ต้องต้องทนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
การไม่พูดเลยเหรอ
การนิดนึงนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนกันครับแต่ว่า
ครับ
มันน่าจะเป็นเรื่องที่เราแบบพยายามจูนกันมาตั้งแต่แรกนึกออกไหมครับคือตอนช่วงปีสองปีแรกคือแบบเคยคิดเหมือนกันว่าโอ้โหทนไม่ไหวเหมือนกันครับเพราะว่า background แบบ
อืม
แตกต่างกันมากแต่ว่า
ครับ
เราคุยกันแล้วเขาก็เข้าใจแล้วเราก็พร้อมที่จะปรับให้มันมาจูเจอกันตรงกลางให้ได้ครับเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตร่วมกัน
ครับ
อีก อีกนานนะ <laughs> เราก็ต้องปรับให้มันเข้ากันให้ได้เท่านั้นเองครับ
จริงๆผู้ใหญ่เขาบอกว่า
อืม
ครับ
ของคุณสามีอะค่ะง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะให้คุณสามีทุกบ้านจำเอาไว้ว่า
ครับ
happy wife happy life
โอ้
แล้วชีวิตจะดีค่ะ
ตายแล้ว เป็นบทสรุปที่แรงมากจริงๆ Happy Wife Happy Life ท่องเอาไว้นะครับทุกๆคน <laughs> นี่เป็นคำคมนะฮะ ถือว่าเป็นบทสรุปของการคุยในวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับ บางคนเขาบอกด้วยซ้ำเขาบอกว่าเชื่อเมียไว้ก่อน รวยทุกคน happy ทุกคน
พยายามบิวอยู่ค่ะ
<laughs> ครับผมนะครับผมคิดว่าเราคงจะสามารถสัมผัสได้ถึงความรักนะครับ แล้วก็การเติมเต็มซึ่งกันและกันของคนทั้งคู่จริง ๆ ซึ่งก็เหมือนกับที่คุณแอฟบอกฮะตราบใดที่ยังมีความตั้งใจอยู่ด้วยกันนะครับก็คือไม่หยุดที่จะเรียนรู้กัน และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางที่น่าสนใจมากๆของแขกรับเชิญของเราทั้งสองคน คุณแอฟทักษอรและคุณสงกรานต์เตชะณรงค์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ว่ามันทำให้เรามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ตอนเราเพิ่งแต่งงานมันก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ท้องแล้วกำลังจะมีลูก เราก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวซึ่งกันและกัน ต้องยอมรับฟังแล้วก็พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ
สัปดาห์หน้าพบกับหลากหลายบทบาทของผู้ชายที่ชื่อ สุริยนต์ศรีอรไทยกุล
คอสมอสเนี่ยเป็นภูมิปัญญาไทย
คอสมอสคืออะไร
คอสมอสก็คือเป็น สิบสอง ราศี ซึ่งเป็นไข่ คล้ายๆไข่ของฟาบิเจครับ ใช่ครับ
สนับสนุนรายการโดย Toyota Camry ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
บางทีแล้วหนุ่มๆอาจจะเป็นของเล่นของสาวๆก็ได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องให้เกียรติผู้หญิงต้องอย่าไปเอาเปรียบเขา แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเองเราก็ต้องวางตัวอีกแบบหนึ่งให้เรามีคุณค่าเราคนก็จะไม่กล้าเล่นกับเรา
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
ซื้อคัมรี่ทุกรุ่นรับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โฆษณาอิชิตันฮันนี่เรมอนออกอากาศด้วยภาพระดับ เอช ดี ภาพคมชัด แล้วเสียงอ่ะ เป็นไงมั่ง
ยังไม่ดี
แป๊บ
อิชิตันฮันนี่เลมอน ชุ่มคอยอดนิยม
โฆษณาอิชิตันฮันนี่เรมอนออกอากาศด้วยภาพระดับ เอช ดี ภาพคมชัด และเสียงอ่ะ เป็นไงมั่ง
ยังไม่ดี
แป๊บ
อิชิตันฮันนี่เลมอน ชุ่มคอยอดนิยม